สวัสดีครับทีเด็ดบอลซีดประจำวันพฤหัสบดีที่ 4 มกราคมครับ 2567 ครับฟุตบอล FA ครับอังกฤษครับคู่ของคริสตัลพาเลซครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอฟเวอร์ตันครับเวลาตี 3 ตรง มาดูสถิติการพบกันของทั้ง2ทีมครับสถิติการพบกัน 5 ครั้งหลังสุดครับเอเวอร์ตันครับเอาชนะไป 3 ครั้งครับเสมอกันไป 1 ครั้งครับส่วนคริสตัลพาเลซครับชนะไปเพียง 1 ครั้งครับล่าสุดที่พบกันครับวันที่ 11 เดือนพฤศจิกายนครับปี 2566 ครับเป็นฝั่งของเอเวอร์ตันครับบุกมาเอาชนะคริสตัลพาเลซถึงบ้าน 3-2 ครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มาดูผลงานล่าสุดของทั้ง2ทีมครับผลงานล่าสุดของคริสตัลพาเลซครับชนะไป 1 เสมอ 2 แพ้ 3 ครับยิงได้ 8 ประตูครับเสียไป 10 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับส่วนเอเวอร์ตันครับชนะไป 2 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับยิงได้ 7 ประตูครับเสียไป 9 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับล่าสุดวันที่ 30 ธันวาคมที่ผ่านมาครับคริสตัลพาเลซครับเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป 3-1 ครับส่วนเอเวอร์ตันครับบุกไปแพ้ให้กับวูฟแฮมตันถึง 3-0 ครับ มากันที่ผลงานในบ้านและนอกบ้านของทั้งสองทีมครับผลงานในบ้านของคริสตัลพาเลซครับชนะไป 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับยิงได้ 7 ประตูครับเสียไป 9 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดครับฝั่งทีมเยือนครับเกมเยือนของเอเวอร์ตันครับชนะไป 3 เสมอ 0 แพ้ 2 ครับยิงได้ 7 ประตูครับเสียไป 7 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดครับล่าสุดเกมเยือนของเอเวอร์ตันครับวันที่ 30 ธันวาคมที่ผ่านมาครับบุกไปแพ้วูฟแฮมตัน 3-0 ครับ มาดูตารางคะแนนในลีกของทั้ง2ทีมครับเจ้าบ้านครับคริสตัลพาเลซครับแข่งไป 20 นัดครับชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ 9 ครับมี 21 คะแนนครับอยู่อันดับที่ 14 ของตารางครับส่วนเอเวอร์ตันครับแข่งไป 20 นัดครับชนะไป 8 เสมอ 2 แพ้ 10 ครับมี 16 คะแนนครับอยู่อันดับที่ 17 ของตาราง มาดูอัตราการแพ้ชนะของทั้งสองทีมในเกมนี้ครับคริสตัลพาเลซครับมีอัตราการชนะ 35% อัตราการเสมอ 35% อัตราการแพ้ 30% ครับฝั่งทีมเยือนครับเอเวอร์ตันครับมีอัตราการชนะ 55% อัตราการเสมอ 25% และอัตราการแพ้ 20% ครับสำหรับคู่นี้ครับทีเด็ดบอลซีดประจำวันนี้ครับขอยกให้กับเจ้าบ้านครับคริสตัลพาเลซแน่นอนครับ